เดี๋ยวเดี๋ยวใครมาวะ
อ้าวคุณถ่ายเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคโอเค โอเคก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมผมรายการ Cross Selection นะครับวันนี้เราอยู่กับคุณรัชช็อตนะครับผม
โอเคสวัสดีด้วยนะครับ
อ่า โอเคแล้วเขาก็กำลังจะว่ายน้ำหาผม
คุณซันระวังที่สะพานนะครับมีคนอยู่หนึ่งคนนะครับ
สะพาน เดี๋ยวนี้
เอื้อ
กำลังปู
จมน้ำตาย
ผจญภัยกับความแหละ อืม
เฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงกูอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวโอ้โอ้โอ้ อะไรวะคุณ
เฮ้ยเฮ้ยคุณซันเอาข้างหลังด้วย
เห็นคนเลย
โอเคเดี๋ยวคุณซันสู้มานะครับเดี๋ยวผมจะเดี๋ยวว่ายว่ายน้ำหนีนะครับ
ตอนนี้
คุณซันช่วย
ผมเจอแต่ซอมบี้
อุ้ยไอ้ยิงกูไอ้เย็ด
ผมยิงซอมบี้ไม่ใช่ยิงคุณ
ไม่ไม่มันมีคนอยู่บนภูเขาอ่ะคนคนหนึ่ง
จริงดิ เดี๋ยวผม
อ๋อนี่ไง
ผมลองยิงแม่ง
ผมว่า ผมว่ามันไม่ใช่คนอื่นแล้วเป็นคุณซันนั่นเองนะครับ
นั่นไง <laughs> มันจะเป็นใครนอกจากผมอะคุณ
เดี๋ยวคุณซันเราที่สะพานได้ครับเมื่อกี้ผมโดนฆ่าตรงนั้นอ่ะ
เออไม่เห็นเนี่ยคุณเมื่อกี้ผมก็ส่องดูละ
เฮ้ย เฮ้ยเจอมีดเฮ้ย thank you
จัดการเลย คุณก็ไม่ซื้อปืนแค่นี้ละคุณ
อ้าว เฮ้ยคุณซันทำไมผมถือมีดไม่ได้อ่ะเฮ้ย โอเคได้แล้ว มันซื้อปืนยังไงวะโอเคไม่ต้องซื้อแล้วกัน
ทรงผมโคตรโหดเลย ทรงผมช่างแอร์
ตรงนี้แหละที่สุดแล้ว
วันนี้ผมช่างแอร์ใช่เลยคุณ
โอเคครับคุณซันเรามาเล่นหมากรุกดีกว่าฝากคุณซันนะ
ไม่เสียงผมอาจจะไม่ดีนิดนึงนะคุณ
เฮ้ยเสียง
อ่า
เสียงมันปกตินะครับ
แต่ อาทิตย์มาเสียงไม่ได้กับอะไรไม่รู้คนมายี่สิบบาท
โอเคมันคงไม่เป็นไรหรอกมั้งครับ โอเคนะเรื่องบ้านผมก่อนครับ
ครับ
อุ้ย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 
คุณไม่ต้องตื่นเต้นผมผมยิงซอมบี้
อุ้ยได้หมดแล้ว โอเคครับตอนนี้อุ้ยโอเค โอเคครับตอนนี้ผมขาดเนื้อผ้านะครับ เฮ้ย
อ่ะอันนี้มี
คุณซันครับ
โอ้ยเชี่ยใครยิงใครยิงเออ
คุณซันผมติดเฮ้ยโอเคเดี๋ยวละ
คุณอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ในบ้านเนี่ยโอ้
เออ
เฮ้ยคุณซันไม่
เฮ้ยคุณ
กูหมอบแล้วกูหมอบแล้วกูไม่เกี่ยวแอบอยู่ในตู้แอบอยู่ในตู้
โอ้โอ้โอ้ กูอยู่เฉยกูโดนยิง
เฮ้ยใครยิงวะเอา
อ๋อ
เอาดู
ไอคนคนเดิมนี่ไม่ แม่ แล้ว เอช ดี หายไปไหนหมด
แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวยิงกูนะ
โคตรไกลเลยวะ
โอเคดูตอนนี้ผมยิงปืนคุณซันมาแล้วนะครับ
โด้ปืนเลยครับ
มาของผมว่ากูยิงแน่เลย
ดูดูปืน
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวผมคืนได้นะครับแป๊บนึงขอยืมเอามาป้องกันตัวก่อนนะครับ
เป็นไรอ่ะ มี
โอ้มา โอ้มาดิ
โอ้ ย
โอ้วะ แม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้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 เรียบร้อยเฮ้ยลูกนั้นลูกนั้น ตายตาย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเอือ
เอ้ย
คุณปะเลยครับ
ตัวแตกเฮ้ยเจอคนเลย เจอนี้นะยิงคนแล้ว
มาเป็นโจรสลัดเลยเนี่ย
เงินเพิ่มนะคนเลยแม่งก็ยิงกัน
ใช
เออ่ คือหาความเป็นมิตรจากเซิร์ฟนี้ได้เลย แต่กูจะต้องยิงมันอีกรอบ
พูดเลยนะคน คนไทยแทบไม่โคตรใจดีเลยนะครับ
เจอปุ๊บยิงปั๊บครับ
โอเค
เออเออเฮ้ยกูขอยิงคนสักคนหนึ่งดิ ก็สุดไม่มีกูไปแล้วกูอยู่ไม่ได้แล้ว
โอ้นี่เนี่ย
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงปืนเดี๋ยวละ
มันยิงได้หลังกูเดียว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 
โอเคครับตอนนี้ผมมาเกิดเออเฮ้ยเกิดไหนเนี่ยตอนนี้
จริง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้กูจะได้คิดสนไหนมาโอ้ย
เฮ้ย ผมเจอบ้านคนครับบ้านใครเนี่ย
อยู่กันเอ้ยอยู่ใกล้กันคุณมาเลยมาเลยมาเลย
โอเคอยู่ใกล้แล้วโอเค ตอนนี้ครับผม
ต้องฝ่าวิกฤตนี้ไปได้คุณเราต้องอยู่รอดให้ถึงจบคลิป
โอ้ เฮ้ยผมเจอเลยนะ เฮ้ยมันคืออะไรวะ มันเป็นเหมือนเออแท่งใหญ่ๆมันปั๊มน้ำมันเหรอครับ
เอา ฮะ
มันตั้งเอ้ยเครื่องยนต์เหรอยังไม่ทราบคืออะไร มีกองไฟด้วยโอเค เดี๋ยวผมไปเรียนที่เมืองเมืองชาวไร่นะครับ
มันก็ใกล้กันปะวะ
ใกล้ๆยังไง
คุณมาหาผมก่อนดีกว่าไกลดี
โอเคครับยอนชาวไร่นะครับ
เราจะใช้เราจะไล่กับทรงผมช่างแอร์
ใช่ถุย ทรงผมนี่เท่สุดแล้วเนี่ย
อืมจริงดิ มัน
ใช่
ทรงผมช่างแอร์แท้เลย
มันมันมันอยู่ที่หน้าตาและทรงผมครับ
หน้าแม่งโคตรโหดทรงผมแม่งช่างแอร์นะ
<laughs> อ่านี่ไงเท่สุดแล้วเนี่ย โอเคครับตอนนี้เรากลับมาเจอดีกว่า
เห็นละ เห็นไม่รู้ใครเดินเปลือยอยู่
ใครใครใครไหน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 
ก็ไม่ซื้อ ก็ไม่ซื้อเสื้อมาเพื่อความรถ
คือ
เสื้อมันครึ่งบาทคุณไม่กี่สตางค์
คือผมซื้อซื้อ
ลงทุนซื้อแบบ
ผมซื้อของไม่เป็นนะครับต้องขออภัย
ก็ไม่ดีคุณ
มันซื้อของไงล่ะก็ผมไม่เคยเล่นด้วย
ซื้อใน Steam ตลาดนี้คุณ
มันแล้วแล้วมันกดซื้อไงอ่ะกดซื้อไง
โอเคเราไปบุกไหนดีช่วงนี้
กดซื้อไง
เมืองนี้ไหม
เมืองไหนโอเคคุณทันนำหน้ามาเลยครับ
โอเคโอเค
แล้วแล้วก็ผมดูครับว่ามีใครมาบ้างครับเดี๋ยวใครยิงก็ผมจะวิ่งหนีคนแรกครับคุณทันไม่ฆ่ามันเลยครับ เดี๋ยวผมจะยิงกับที่
กับการสละตัวนะครับผมโคตรจะโอ้โหเฮ้ยหัวคุณป่าวะ
ไหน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 เข้ามาเข้ามา
อ๋อ เอาคุณรู้ป่ะว่า แค่หัวคุณก็ตื่นเต้น
แม่คนมาเลยคนมาล้านคนผมว่าคุณสู้ได้อยู่แล้ว
นานคน
เอาคุณทัน
นี่มันฟาร์มนี่หว่า
ได้
เออมันแวะฟาร์มก่อน
เดี๋ยว
เพื่อจะมีคนนู้นคนนั้นเอ้ยเจอมอไซค์เลย
ไหนไหนไหนทำไมผมยังไม่เห็นเลย
มอไซค์มอไซค์ นั่นไง
แล้วถ้าถ้าเราอยู่ในกลุ่มเดียวแล้วมันสามารถต่อยกันเองได้ไหมครับ
ไม่ได้ครับ
โอเคครับ ต่อยเล่น
ดูนะครับ
ต่อยเล่นมัน
ดูดู
เล่นกันอีกนานไหมครับ
ไง
เออคือว่าอันนี้เขาไม่ได้เรียกว่ามอไซค์นะครับ
อืม มันคือ เอ ที วี
ใช่ครับ รู้สึกว่าเหมือนน่าจะพังแล้วนะโอ้ไม่มีน้ำมันด้วย เฮ้ยมีรถพยาบาลด้วย
เดี๋ยวผมจะช่วยส่งเคราะห์มันไอ้ส่งเคราะห์มันนะครับผม
สมโค
ตรงโค
เฮ้ยคุณซัด
เรียบร้อยครับกูวิ่งหนีก่อน
โอเคปะผมเจอธนูแล้วเฮ้ยตก
เดี๋ยวแม่งก็
แม่
คุณทันเล่น
เดี๋ยวคนมันก็ได้ยินแล้วแม่งก็มาเฮ้ยระวังหลัง
เฮ้ย โอเคครับโอ้ยตกใจหมดเลย
คุณ
โอเคคุณ
โอ้โอ้
อะไรครับไม่ไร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 
เป็นศพ
เอาให้คุณทัน
นี่เป็นศพแล้ว
เฮ้ยทำไมคุณทันตายอ่ะเอ้ยมันมาอีกแล้วตัวเดิมด้วยโอ้ย จะฆ่ากูเออ
วันนี้เราไม่ใช่เราเราเป็นศพแล้วนะครับ
ต้องเข้าใจนะว่าคน
อยู่ใกล้กัน
คนไทยแม่งโคตรโหดร้ายเลยนะครับ
พอไม่ฆ่ากันได้เงินไง
ใช่ มันคือว่ามันมันซื้อของไงเนี่ยซื้อของไง
เหลือ
มันซื้อของยังไง
หรือของพิมพ์บายคุณบายแล้วก็รหัสสินค้าแล้วก็เป็นวรรคด้วยจำนวน
บาย มี
ใช่
มีมียูบายแล้วก็เขียนเขียนว่าอะไรต่อ
แล้วก็เอ้ยทับทับก่อนนะคุณทับ
เดี๋ยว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 กูเพิ่งได้เกิดเองเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็น เออตายเรียบร้อยแล้วครับ ไอเวรเลย
คนไทยเนี่ย
เฮ้ยคุณไทย
เป็นชาติที่ดีที่สุดในโลก
คุณซันทำไมผมเลือดละทุนแล้วทำไมผมไม่ตายน่ะอ้าวเหรอ เฮ้ยไอเวรเลยไอเวรไอนรกไออาแค้นแค้นมานานแล้วแค้นมานานแล้ว ตาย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 
part นี้เป็น part ชำระแค้นเลยนะครับผม
ตาย ตายตายยังตาย
เฮ้ยเห็นคนว่ายน้ำอยู่กลางน้ำเหรอ
เออ เฮ้ยจะสู้จะสู้แล้วจะสู้แล้ว พอมาไอ้หน้าแก่ไอ้หน้าแก่ ทำกูเยอะ
มันอยู่ที่หน้าตาแล้ว
ฆ่ากูเยอะนะพวกมึงฆ่ากูเยอะ ไหนไหน
สามคนแล้ว
แต่นี้ไม่ได้กลับมาเว้ย
ไอ้เจอปืนดีแล้วคุณ
เฮ้ยหนีไม่ได้หนีไม่ได้ หนีไม่ได้หนีไม่ได้ฆ่าไปเยอะเรียบร้อยครับผมฆ่าคนได้เรียบร้อยแล้วครับ
อืมฮะ
ไปไงแล้ว
โอ้ยสุดยอด
ผม
นี่มันการการต่อยและตายในตำนาน
<laughs> ก็คือว่าเมื่อกี้มันเดินมาหาเรื่องผมก่อนครับผมกำลังพิมพ์อยู่เลยอยู่ๆมาฆ่าเฉยเลย พิมพ์ว่าอะไรครับบายแล้วก็อะไรครับ
บายแล้วก็รหัสสินค้าคุณ
แล้วแล้วหลักสินค้าคืออะไรครับ
ต้องมาดูในเว็บกันเอาเอาผมแนะนำเอาเป็น ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์อะไรศูนย์ไอหนึ่งศูนย์เจ็ดเออ
หนึ่งศูนย์เจ็ด
แล้วก็เป็นรับด้วยจำนวน
โอเคครับแล้วนี่ผมได้ปืนมาแล้ว
เยี่ยม คิดไปเลยเนี่ยคุณชอบ
ส่วนเสื้อผ้าผมว่ามันไม่จำเป็นนะเสื้อผ้ามันหาง่ายนะครับ
เสื้อผ้า
ไม่ใช่ครับ
จริงๆมันไม่จำเป็นเลยซ้ำ
ใช่เพราะว่ามันไม่ได้ช่วยหาเลยเลย โอ้เลยวะ
ผมยิงโคตรแม่นเลย
ฆ่าคนไทยได้แล้วเว้ย งานแค่แค้นทั้งยิ่งทั้งยิ่งใหญ่
นี่
โอเคครับคุณตันเดี๋ยวผมวิ่งไปหาคุณนะครับ
โอเคครับ
รู้สึกว่าพระจันทร์เออ พระจันทร์เต็มดวงไหมครับคืนนี้โอเคไม่มีพระจันทร์เลย
เต็มก็เต็มดูก็มีเฮียจอนั้นโอ้ยเชี่ยโอ้ยใครยิงใครยิง
อุ้ยของคุณ อุ้ยของของอุโดแล้วอุโดแล้ว
รู้สึกว่าจะมีคนแฮกนะผม หรือภาษาไทยก็โปนั่นเองนะครับผม
คุณตันครับผมเจอของใครไม่รู้เนี่ยทนายปืนพกอะไรเพียบเลย อุโด
นั่นแหละ
อุโดอุโด
แม่งยิงกันตายของเกิดเลย
อุโดโดเม็ดรวยเม็ดรวยเม็ดโอเคครับตอนนี้ผมผมรวยแล้วนะครับ
นะรวย
ผมเจอไอ้ทนายที่คุณซันนี่ผมเคยยืมคุณด้วย
โอเค รวย
เดี๋ยวผมเอาเอาทนายนี้มาคืนนะครับ
โอ้โหผมอยู่ไม่ถึงวิหารนี่ยิงแล้ว
ฝากคุณนั้นคุณซันตายแล้วครับ
มา อย่างคุณตอนนี้เลือดเลือดกำลังลดอยู่อีกประมาณยี่สิบเอ็ดวินี่ผมตายแล้วคุณ
ทำไมคุณซันอยู่ๆมาเกิดตรงนู้นอะ
ผมก็โอ้ย ไอ้นี่ผมผมว่านะแม่งแฮกไง แม่งอยู่ไกลผมผมผมยังไม่เห็นหน้ามันแม่ง
ต้องเข้าใจครับว่ามันมี
ยิงผมตายแล้วคุณคิดดู
ใช่โปรเยอะโปรเยอะ
เออโป้ย เด็กเกียร์เด็กไทยอ่ะ
ใช
เด็กแห่ง่กันแบบ ดูดิดูในซีเอสโกดิ
นี่นะครับคือ
มีแต่คนไทย
คือสมัยใหม่
คนไทยมันเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ที่แม่งแหกอ่ะ
ใช่
แม่งแหกแม่งโปรอ่ะคน เด็กเพลงไง
คน คนไทยแม่งทำได้ทุกอย่าง
เออ จะเว้นทำความดี
<laughs> ใช่ใช่
มาบางคนเขาทำได้ความดีเนี่ย
อย่างเช่นอย่างเช่น
เด็กเด็กเกียร์ส่วนมากไง ผมจะรถคุณเจอ เอ ที วี
ส่วนมากก็ยังในพวกเอเชียทั้งนั้นเลยนะครับ
เออ
เฮ้ยทำไมผมมองไม่เห็นทางเลยเลย โอเคคุณซันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย
กำลังขับรถไป
ผมวิ่งมาคุณซันแล้วทำไมคุณซันเป็นข้างหลังแล้วเนี่ย คุณซันเป็นนาเป็นนารุโตะเหรอ
ฮะ อะไรคุณ
วะโอ้ยเดี๋ยวคนเฟรนลี่ไหมเฟรนลี่ไหมเข้ามาอุ้ย
โอ้ยชิบหายเลย ตาแดงคุณตาแดง
อุ้ยพระจันทร์เต็มพระจันทร์เต็มดวง
คุณคืนนี้มันคืนตาแดง ผมแนะนำว่าคุณขึ้นรถผมมาไอ้ขึ้นไม่ได้ดิ
เฮ้ยคุณซันผีหลอกเฮ้ยโอ้ยโอ้ยผีคงไม่ได้หลอกแล้วมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ
คุณ ลงน้ำโอ้
เฮ้ย
ให้ดี
อยู่ไหนของมันวะ
คุณอยู่ในน้ำ
เอาของ จบเลย
เฮ้ยคุณคุณซันมันโปรเอ็กอะโปมันโปรอะด้วยหายตัวเลยอะ
เออ
อะไรวะ เฮ้ยใจเย็นเหลือเพิ่งเกิดนะเว้ย
โอ้ว่ะเกียนเนี่ย
เพื่อนใจเย็นเพื่อน คนไทยเหมือนกันนะเว้ย
อะไรวะ
โอ้เลยวะโปเยอะจังเลยเนี่ย โอ้เครียดเครียดเลิกเล่นบ้างเลยเออไม่ใช่
ไหนๆก็กดแขนแล้วคุณ เดี๋ยวผมก็จะตายละกูจมน้ำกู
<laughs>
ไม่มีเวี่ยวแววจะขึ้นเลยกูตายในน้ำ
ใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นใจเย็น
โอ้ยเกิดมาไอ้หาที่ยิงตาย ไม่ใช่เรื่องไง ไอเด็กเกรียนเนี่ยเอ้ย
นี่ไอไอเอาดูเลยเนี่ยผมเป็นมันฆ่าพวกเราหลายหลายครั้งแล้วเนี่ย
เออแม่ง อะไรวะเด็กเกรียนอะ โคตรเกลียดเลย
ต้องเข้าใจนะว่าโมโมโคตรเยอะเลยนะครับ
อืมอันเดิมมันก็ไม่อัปเดตเนาะให้กูเขียน ให้กูเขียนสคริปต์ไปให้อะไรกันโปรกันแฮกเนี่ย
อุ้ยเฮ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 ้ยใจเย็นใจเย็น
เออ
ซอมบี้กำลังตามล่าใครอยู่วะ ตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินนะครับ
สนามบินโอเค
โอ้โหวางกันลึกลับเลย
ที่ดีเดี๋ยวผม ฆ่าตัวตายเลย
โอเคเดี๋ยวผมฆ่านักข่าว โอเคผมฆ่านักข่าวก็ได้
โหยไกลกว่าเดิมอีก ไม่เป็นไร
อ้วเอ้ยใจเย็น โดนยิงแล้วไอ้เลยไอ้เด็กเนี่ยเลย ไอ้นรกเอ้ยเลี้ยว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 เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ติดเกรียนเลยอะไรวะ
กูเพิ่งเกิดมาเองนะเนี่ยพลิกเพลงเรากูนี่
มันจะให้คำป้าเลย
โอ้โหไอ้เวรเลย คนไทยเว้ย
น่าคนไทย กูจะไม่แคสเซิร์ฟนี้อีกแล้วนะผมพันนิดพาสุดท้ายแล้วกัน
โอเคมานี่มันพันท้าเดี๋ยวเราจะย้ายเซิร์ฟแม่งเลยครับจบ
เราจะไม่ cast เซิร์ฟนี้แล้วนะเพราะเซิร์ฟแม่งก็ สนับสนุนให้คนแม่งฆ่ากันกูนี่อยู่เป็นสุขเป็นสุขไม่ได้เลยนะผม
ใช่ ถ้า ถ้าเกิดมันฆ่าทำมันแบบธรรมดาผมไม่ว่าครับแต่มันมีพวกเงี้ยเนี้ยในพวกนี้นะครับ
มันแฮกไงเออพวกโปรอะอะไรวะ
แต่เนี่ยเป็นเซิร์ฟคนฝรั่งฝรั่งใจดีครับฝรั่งเนี่ยเออถาม friendly friendly นะครับ บางทีเขาอาจจะให้ของเราก็ได้นะครับ
เราต้องมาตะลุยเซิร์ฟเวอร์ต่อนะครับซีซั่นเก่าซีซั่นนี้ไม่ปิดไปละกูกูจะไม่
ใช่
กูจะไม่มาเล่นเซิร์ฟนี้ต่อไปละ
ผมรู้สึกว่าเซิร์ฟเซิร์ฟคนไทยเอ้ยเซิร์ฟคนฝรั่งจะดีกว่าเซิร์ฟคนไทยนะครับ
เออ
ส่วนมาก ฝรั่งจะ friendly กับ คนไอ้ friendly มากกว่านะครับ
อย่างน้อย อย่างน้อยคนเซิร์ฟฝรั่งเขาก็มี plugin กันกันโปรมั้งอย่างน้อย
ใช่ครับการแน็กด้วยครับเออใช่
เออ แต่คนไทยแม่งอะไร plugin ก็ไม่มี
ไปไป
เซิร์ฟเอ้ยเกมมันก็ไม่มีอยู่แล้วนี่หว่าเออ
ใช่ครับโอ้โห สมีกาแทงไปตันเดี๋ยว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 
โอ้ยน้อ
โอ้ยผมนี่พี่ริวเครียดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตายครั้งนี้เดี๋ยวผมจะจบ part แล้วคุณ
ใช่ผมบอกแล้วว่าพอ เดี๋ยวคุณจบ part บอกผมจะเดี๋ยวได้จบพอไปเลย
โอเค
เพราะว่า part นี้ผมพูดตรงๆเลยครับโคตรจะไม่มีสาระเลย
หมด กูหมดความเคารพเซิร์ฟนี่เลย
ใช่ใช่เดี๋ยวว่างๆเอาเอาไม่เล่นเซิร์ฟเออเซิร์ฟฝรั่งดีกว่านะครับ friendly มากกว่าเยอะเลย
ใช่อะไรรู้เซิร์ฟหานี้ทุเรศชิบหายเลย
โอ้โคตรเยอะเลย โอเค เฮ้ยแต่ว่าพอผมมองดูบนท้องฟ้าผมว่าท้องฟ้าสวยครับสร้างมาดีเหมือนกันเนี่ยมันเถิดอ่ะ
ใช่
เย็ดเค
แต่อันนี้
สวย
อันนี้เขาทำมันมาแบบว่าละเอียดมากดูดิ skyblock เขาไม่เป็นก้อนๆนะไม่เป็นโมเดลเลยนะครับ
เฮ้ยกดผิด ใช่ ใช่
ไม่ใช่ว่าเป็น จี ยู ไอ ครับ หาเกมผมที่ผมสร้างผมใช้เป็น จี ยู ไอ เลย
โอเคมัน มันกดถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปปุ่มไหนแล้วว่าลืม โอ้ยถ่ายไว้เป็นหลักฐานแล้วกัน ถ้ากดถ่ายแม่งเลยว่าโอ้ยไม่ต้องกดถ่ายเลยแหละ ตอนนี้ผมอยู่เหนือที่เมืองจอนครับเอ้ยเมืองข้างๆนี่หว่า โอเคเดี๋ยวเราเจอแล้วจบคลิปกันเลยไหมครับ
โอเค นี่ผมว่าผมอาจจะไม่เจอกันเลยก็ได้ ตรงนี้เรื่องลุงกูว่า โอ้ชิบหายละ
คุณ คุณซันยุ่งมาผมแล้วผมผมมีของเยอะครับในตัวของเยอะครับ โอ้โห
อืม
แทบจะมีเหี้ยเลยเลย เฮ้ยนั่นใครอ่ะ หันมาทางนี้หน่อยนี่อุ้ยโอเคคุณซันคุณซันครับคุณซันเอาเอาเป็นว่าค่อยเจอปีหน้าครับโอเค
ก็ผมนี่แหละ เปิด อ่า สัญญาณ
ซอมบี้เยอะไปครับ
ก็ปีหน้าก็ปีนี้แหละคุณ เอ้ย
คุณซันระวังระวังระวังสู้สู้สู้เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะยืน
ไอ้หานี่ไอ้หานี่ ไอ้หานี่ใครเนี่ยไอ้หานี่ใครเนี่ย
ผมจะยืนเชียร์ข้างบนนะครับ
อ๋อ คุณมีปืนไหม
เฮ้ยมีมีมีเดี๋ยวก่อนขอซื้อก่อนหนึ่ง มียูวาย อะไรนะหนึ่งศูนย์เจ็ด ไหนไหนยิงใครยิงใคร
ไอเด็กนี่เดี๋ยว ไอไอเด็กเนี่ยข้างๆไหนยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยยิงแม่งเลย
ยิงใครยิงแม่งเลย คนไหนวะ
เออไอเด็กเนี่ยไอเด็กเนี่ยเออ
เด็กเออเด็กเหรอ
ไอนวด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 
ไอ้หนวดไอ้หนวดนะ
เฮ้ย
โอ้
มันสะใจอย่างนี้นี่เอง
คนไทยนะมึง
ไอ้หนวดไอ้หนวดเกิดไอ้หนวดเกิดไอ้หนวดเกิด
คนไทยนะ
ไอ้หนวดเกิด
แขนมานานเลยเว้ย
ไอ้หนวดเกิดครับ
แขนมานานเลยเว้ยคนไทยอะไรวะคาดเองเนี่ยไหนไหน
เออ แล้วเราก็ด่าคนไทย ไอ้หนวดไอ้หนวดน้องหนวดน้องหนวดไม่ต้องไม่ทัน
แขนมานานเลยเว้ย
น้องหนวดไม่ทันนะครับน้องหนวด
ขากูเยอะเดี๋ยวนะ
เสกปืนมาพอดี
ขากูเยอะ กูเกิดป๊อกฆ่ากูทันทีเลยนะ
โอเคใครคนไทยแล้วก็มาดูที่ไอ้นี่ ที
เฮ้ยคุณซันคุณซันดับปืนทนายไหมนะครับ
อ่าใช่ใช่
อ่าแล้วทำไมคุณคุณซันไม่ใช้อ่ะ อ่ะ
แต่คุณไม่มีแล้วคุณ
กระสุนไม่มีนี่วะเดี๋ยวมันทำไมวะ
ไอ้คุณคุณมาดิมาดิ
เฮ้ยคุณซันวะ
ผมจะลองใส่สโคปดู
หรือว่าเจ็บเจ็บไม่ขู่คนไว้ดีกว่าครับ
เฮ้ยคุณผมขอสโคปหน่อย
ถ้าโขคืออะไรครับ
ไอ้ ไอ้กล้องมันนะคุณกดทีแล้วก็โยนมาให้ผม
อ๋อกดที กล้องนี่ไง เฮ้ย
อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเด็กเกมมาเด็กเกมมา
ไหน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  โอเคคุณซันโคตรโหดเลย ครับผมทิ้งแม่แล้ว
เอาคุณสโคปกูไปไหน
ครับทิ้งแม่ชนะชนะ
เออ โอเคขอบคุณมากคุณ
โอเคครับ สรุปว่า อืมเด็กเรียน
สรุปว่าถ้าเด็กมันเกิดอีกแล้วก็ยิงแม่ง
โอ้โหดิ
ความสุขดี
ตามมาเยอะไม่ใช่เหรอวะ
กระสุนมึงเหลือสองนัดไหม
ทุกเกิดทุกรอบตายทุกรอบเลยเนี่ย รอบนี้แหละคือเรามันการแก้แค้นด้วย
เออเราการแก้แค้นแล้วโคตรมืดเลยมีแฟนไหมคุณ
เออคือว่าผมบอกครับตัวผมนี่มีของคนเยอะเลย แทบจะไม่มียาในตัวเลย
ไม่มีโอเคตามนั้นนะครับผม
เอาด้วยจะจะจบคลิปก่อนไหมด้วยจะแก้แค้นหน่อยครับเอายังไงดี
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอตัวเด็กล่างเด็กล่างเห็นไหมเห็นไหม
ไหนไหนไหน
ที่มันวิ่งอ่ะ โอ้วะ
อ๋อนั่นไงไหนวะ
ที่มันอยู่ตรงกลางเปล่าวะไม่ใช่
ทำครับ ในใน
กี้มันขยับ
อ้าวคุณทนายยังส่งไม่ได้
เอ๊ะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ เมื่อกี้แบบแบบอะ
นี่ช่างแล้วกันครับ มัน
เอ๊ะ
มันซื้อเออไอไอลูกกระสุนอะไรครับเป็นลูกกระสุนบายอะไรนะ
ลูกศูนย์ปืนอะไรคุณ
ปืนปืนหนึ่งศูนย์สี่อะลูกโม่เนี่ยลูกโม่
อ๋อหนึ่งศูนย์แปด
หนึ่ง ศูนย์แปด โอเค ยูแฮปโบอะไร หนึ่งเดือนคลิปฟอหนึ่ง มันแล้วมันเช็คเงินในกระเป๋าตัวเองยังไงครับ มันนี่เหรอเช็คเงินในกระเป๋า
กดจีดูกระเป๋าตัวเอง
กดจีไม่เช็คเงินเช็คเงิน เช็คเงินนะเช็คเงิน มันดูเงินยังไง
ทิ้งเงิน
มันดูเงินยังไงครับดูเงิน
ฮะ ดูเงินต้องฆ่าซอมบี้เดี๋ยวมันจะมีเงินของเราขึ้นเอง
อ๋อ เอาได้ยกคลิปเลยไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเคลียร์พื้นที่ก่อน ก่อนจบต้องจบแบบ beautiful
โอ้โหมันสิพวกเด็กน้อย โอ้เลยวะ
ไม่โดนหรอ
เด็กเรียนทำไมเยอะจังเนี่ย
เฮ้ย เจอคนไหมเจอคนไหม
ผมกำลังยืนดักจุดเกิดอยู่เนี่ย
เกิด
โอ้เฮ้ยโผล่แล้วโผล่แล้ว
เออ ผมมาแล้วผมมาแล้ว
อ้าวคุณนันรัตช็อตเลยวะ
เออช่วยกันไง
โอ้ยเนี่ย นันรัตช็อต
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูนันรัตกูไปแล้วกูวิ่งแล้ว
เดิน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 
กูวิ่งแล้ว กูวิ่งแล้วเบื่อ
เออ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้นะผมกับคุณรัชช็อตก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe ผมและคุณรัชช็อตด้วยนะครับ อ่ะ
โอเคครับกด
บอกลาคุณบอกลา
กดเวลาก่อนเนาะ
เออ
แค่นี้แหละ
โอเคครับ
โอเคบ๊ายบาย
เรียบร้อย